อ๋อไม่ไม่ถ่ายหรอกเพราะว่าถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรออ่ะถ่ายถ่ายหมู่ถ่ายรูปหมู่ไงมาแอบถ่ายค่ะ
กลับมาถึงกี่โมงครับ
แอบถ่ายค่ะถ่าย
โอ้ยสี่โมงเย็นก็ถึงแล้วครับพี่
โอ้เอาสี่โมงเลยนะ
สี่โมงก็ถึงแล้วครับ สบายมากขาแรงกันทั้งนั้นพี่
อ่ะพาลุงพี่ใหญ่แล้วก็พี่ออสแล้วก็พี่
กี่โมงกี่โมงถึงดี สบายไหม
นั่งไม่พอหรอก
งวดนี้โอ้โห
จะไปนอนนอนสามฟ้า
งวดนี้ ต้องยอมรับคนนี้โอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อสามเดือนเลยสามเดือนเนี่ยสามเดือนนี่สุดยอดเลย
พอได้อยู่พอได้อยู่
นะ
กำลัง
มามาครั้งแรก
มาครั้งแรกนี่มัน
มาครั้งแรกร้อยร้อยยี่สิบเก้ากิโล
โอ้ยหิ้ว หิ้วผมไม่เลยหิ้วไปเลยหิ้วไป
หิ้วไปหิ้วไป ครั้งสองสองร้อยเก้าโลนี่โอ้โหแบบ
เริ่มไม่ต้องหิ้วแล้วตอนนี้ไปได้แล้วพอได้
โอ้โหแบบคนนี้พัฒนาได้โอ้โหเรายอมรับดีมากเลยแล้วก็งวดที่แล้วดีมากครับ
กล้ามเนื้อเขาดี
ครับส่วนอาจารย์นี่ไม่ต้องแล้วผมว่านี่เขา
เรื่องมาตรฐาน
โปรสิบห้าปีครับ
ปูชนียะปูชนียบุคคล
เอ้ ย
แล้วคนนี้อ่ะคนนี้อันนี้รองพี่ใหญ่วันนั้นไม่ได้มาแล้ววันนี้ว่าไงครับวันนั้นเป็นไง
มือมี
วันนี้วันนี้
เอาวันนั้นก่อนเอาวันนั้นก่อนเอาวันที่ไปไปปรานบุรีก่อน
ได้ได้ที่แปดนะคะ
ออกไปปรานบุรีก็
โอเคครับ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะครับ
สนุกดี
อืมผมไม่เห็นรูปเลยนะครับผมเห็นรูปแต่คุณไก่
เขาไม่ถ่ายนะคะ
เหรอ
ผมเห็นรูปคุณไก่โอ้โหคุณไก่กำลังโดดลงมาเลย
ได้ที่แปดที่เก้าคะ
คุณไก่เหรอคุณไก่ในที่สอง
ที่สอง
ครับ
ที่สอง
ที่สองจากข้างหลัง
เออก็เก่งค่ะเก่ง
อะไรคนนี้ครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ให้เกียรติให้เกียรติกับทีมค่ะ
ฮะ ครับ คนนี้ถ้าเกิดว่านั่นก็ถือว่าเป็นอาจารย์ผมเลยนะ อ่าครับอาจารย์ผมตั้งแต่ผมเริ่มฝึกขี่จักรยานเลยคนนี้ครับ
มองกล้องอย่ามองกล้องสิคะมองกล้องค่ะออกเอ็นนะคะ
ครับครับ
เขินเขิน
ครับ
เอ็นเอ็นนะมองกล้องอย่าเขิน
เอาเอาเวลานั้นก็จะไปลงไว้ใช่ไหมก็ผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์ผมนะพูดถึงจริงๆนะพูดถึงว่าเป็นอาจารย์ผมเลยทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องการขี่เรื่องเวลาเรื่องอะไรทุกๆอย่างเรื่องความที่ว่าฝึกอดทนฟันอะไรเงี้ยว่าความสม่ำเสมอในการที่ว่าเราจะขี่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดี
ตัวอย่างที่ดีเลยอ่ะ การ มีระเบียบ ทุกอย่างการฝึกซ้อมที่อยู่เป็นทุกอย่าง
ก็ก็ที่จริงแล้วก็ที่จริงแล้วก็เสียดายนะขาดไปคนนึงก็คือลุงโกซินนะพูดถึงจริงๆเพราะถ้าเกิดว่า
ตรงนี้มันอยู่กับลูกทีมนะลูกทีมของเราเมื่อ
ครับ ฮะ
ใจรวมกันแล้วมันก็ต้องรวมกันนะ
ครับ ครับแต่คือแบบแผนนะต้องยอมรับนะผู้ใหญ่กับกับคุณลุงโกซินเนี่ยถือว่า
ต้นแบบเลย
บ้านเรานะ นครปฐมนี่ถือเขาถือว่าสุดยอดก็คือสองคนเนี่ย เขาถึงว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของจังหวัดนครปฐมเนี่ยพูดถึงจริงๆนะครับ
เรื่องจริง
คือเรื่องจริงเลยผมเองผมผมไปไหนนะผมไปไหนผมก็ก็จะนำเสนอเรื่องเรื่องผู้ใหญ่กับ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 คุณลุงโกซินเนี่ยว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของของจังหวัดนครปฐมเพราะว่าน่าจะเป็นยุคบุกเบิกคนแรกๆเลยด้วยซ้ำไปครับก็คือเนี่ยนะมาให้เพื่อนๆที่ว่าบางทีไม่ไม่ได้เจอผู้ใหญ่เลยเนี่ยที่จริงแล้วผมเองขี่จักรยานเป็นมาเป็นมาเนี่ยผมขี่เป็นตั้งแต่เด็กๆก็แหละมันเป็นจักรยานนะขี่ขึ้นจักรยานคล่อมได้มันไม่ล้มหรอกแต่ขี่ให้มันเป็นจักรยานน่ะให้เป็นนักจักรยานน่ะผมขี่เป็นเนี่ยก็คือผู้ใหญ่
ใช่
ครับแล้วคุณลุงก็เส้นอีกคนหนึ่งพอดีว่าวันนี้แกไม่ได้มา ก็จริงแล้วเสียดายเพราะว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วก็อยากชวนมาคราวนี้ว่าแกมาไม่ได้จริงๆเพราะว่าเนี่ยว่านะก็มีปัญหาเรื่องครับ
โรติ้นก็ ระดับ
ค่ะ
อาจารย์ผมเหมือนกันโอ้โหมันต่อต่อกันไป
ครับ
แกก็สุดยอด
สุดยอดครับ
ใครเติมน้ำคะเห็นไหมใครเติมน้ำ
ครับ ก็ถือว่า นครปฐมและว่าเราเนี่ยก็สองท่านเนี่ยเป็นแบบว่า <laughs> เป็นที่สุดของของของบ้านเราครับ
อ่าพี่ออสพี่ออสค่ะพี่ออส
โอ้นี่ครับ
รุ่นแรกเหมือนกันเนี่ย
รุ่นแรกเลยไป
รุ่นแรก พี่ออสมองกล้องมาเลย
ไปกับผม
ไปด้วยกัน
ไปกับผมใส่ทองคำอันนี้เป็นครั้งที่สองไม่เจอกันสองปีไม่เคยขี่ด้วยกันเลยสองปีนะไหมนะนะสองปีเลยพี่ออสเนี่ย
ขี่แต่รถโบราณ
<laughs> ก็ไม่ได้ชวนมางวดนี้พอดีจังหวะเหมาะเลยได้ชวนพี่ออสมาครับครับพี่ออสขอบคุณมากนะครับพี่ออสสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ครับ นี่คนนี้
มือใหม่ฮะ
ต้องถือว่ามือใหม่เลยเพราะว่าขี่จักรยานได้วันละสามสิบโลแต่วันนี้คิดว่าเป็นไงครับ
ก็ลองดูครับ
ลองดูนะครับก็ยังไงก็ตามๆกันไปนะครับอยู่กลางๆนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ
ตัว
ครับ โอ้เนี่ยคนขับรถไม่ขับรถเขาเรียกวันนี้มาช่วยขับรถ
ครับผม
<laughs> ครับวันนี้คุณลุงก็ไม่ได้ขี่นะได้ขับรถสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำเติมเรียบร้อยนะฮะทุกคนนะครับ
ครับผม
ว่า
นะ